ผู้ที่บรรลุทำได้ในอนาคตคืออะไรคือการมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังมากระทำกิจเนึ่องด้วยความเป็นผูสูตรคือฟังมากฟังบ่อยหรือการสาธยายเพื่อให้ได้ความเป็นผูสูตรสาธยายคำของตถาคตและ3การแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็นและ4รู้ชัดปัญญาวิมุตเจโตวิมุตอันเป็นที่ดับไม่เหลือ ยมทำสี่อย่างนี้พระองค์ยืนยันว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญแม้ยังทุศินอยู่ก็ตามหรือมีราคากล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านนี้ยังไม่ได้โสดาบันนะแต่ประกันประกันการไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมไม่ยากเกินไปนะแค่โยมฟังคำผู้เจ้ามากมาก ฟังบ่อยๆนะแล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังแล้วต่อไปจะรู้ชัดเองปัญญาวิมุตตเจโตวิมุตอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความมีศินก็ตามทุศิลก็ตามเวลาโยมทุศิลเนี่ย <c oughs> ยมจะขโมยอยยมคิดก่อนไหมคิดก่อน เวลาเราอยากจะรักษาสินนะคิดก่อนไหมคิดก่อนความคิดมาก่อนและถ้าโยมเข้าใจขณะที่นั่งรู้ลมหายใจอย่างเนี้ว่าถ้าจิตเนี่ยมาเกาะกับลมหายใจจะไม่มีความคิดแต่ถ้าหลุดจากลมหายใจมันจะมีความคิดถ้าไม่คิดอดีตก็คิดอนาคตหรือไม่ก็ไปสุขทุกข์ และถ้าโยมรู้พระสูตรเมื่อสักครู่นี้อีกว่าขณะที่จิตเนี่ยมีการมาการไปจิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิดโยมก็จะรู้ว่าถึงแม้เราจะทุศิลหรือมีศิลก็ตามนั่นคือเราคิดก่อนและเราทำตามความคิดรู้ชัดปัญญาวิมุตเจโตวิมุตตอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศิลคือยังไงโยมรู้ว่าโยมทุศิลเนี่ยคือจิตไปคิดนั่นคือจิตดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิด ยมรู้ว่าจิตนี้มีการเกิดดับการทุศินก็เป็นการสร้างภพเหมือนกันการมีศิลก็เป็นการสร้างภพเป็นการสร้างกรรมนะหรือการสร้างภพภพใหม่เกิดขึ้นแล้วดังนั้นโยมจะเข้าใจว่าการละนันทิการละทิ้งทิ้งอารมณ์ไปแล้วตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสติเอาจิตมาเกาะอยู่กับกายอย่าให้ไปเกาะอยู่กับนามธรรมอีกสามตัว อันนั้นนะ่ะก็คือรู้ชัดปัญญาวิมุตตเจโตวิมุตตอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศินมีศินราคากลา้มามัโกรลดฟุง้งซ่านล้วนใช้ความคิดทั้งสิน้นนะเรารู้แล้วว่าจิตจะคิดได้มีการเคลื่อนมีการมาการไปและผู้เจ้าสอนให้ละนันทิละความเพลินละความเพลินละความเพลินเ,เ,เรื่อยๆ จะทาให้จิตเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ต่างๆได้จิตจะหลุดพน้นจากการตั้งอาศัยในอารมณ์เรียกว่าจิตหลุดพน้นนะเมื่อจิตหลุดพน้นแล้วเนี่ยพระองค์บอกว่าทําให้ราคะคือความพอใจในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตวิญญาณธาตุเนี่ยหมดลง เพราะการละความเพลินคือละความพอใจละความพอใจก็จะไม่เพลินมันจะโยงกันเมื่อราคะคือความพอใจในรูปประธาตเวทนาธาตสัญญาธาตสังขารธาตวิญญาณธาตเป็นสิ่งที่คนคนนั้นละได้แล้วเนี่ยพระองค์บอกว่าอารมณ์ของวิญญาณคือสี่ธาตเนี่ยเป็นอารมณ์ของวิญญาณก็ขาดลงวิญญาณจะไม่มีที่ตั้งอาศัย จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองความตั้งมั่นคือสภาพธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าแต่มายึดขันธ์ห้าเราจะรู้จักสภาพธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าขึ้นมาเองโดยทันทีเมื่อจิตหลุดจากการตั้งอาศัยในสี่ธาตุในอารมณ์ตรงนี้ เราจะรู้จักขันห้าเพียวเพียวทันทีและเราจะรู้จักสภาพธรรมหรือพระองค์เรียกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ขันห้าแต่มันมาหลงยึดขันหน้าทันทีและสิ่งสิ่งนี้คือความตั้งมั่นหรือพระองค์เรียกว่าความคงที่เป็นอีกชื่อหนึ่งของนิพพานนั่นเองพรงบอกว่าเมื่อราคะในรูปฐาฐาธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตวิญญาธาตุเป็นสิ่งท,ท,ที่พิกุละได้แล้วอารมณ์สําหรับวิญญ,ญาณก็ขาดลง วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นคำว่าตั้งมั่นไม่ใช่ขันห้าตั้งมั่นนะสภาพธรรมที่เข้าไปยึดจนันนาเนี่ยตั้งมั่นกลับมาสู่สภาพธรรมเดิมของตัวเองเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรนิพานเฉพาะตนนี่คือจังหวะของการปรนิพาน์เฉพาะตนนะ เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทําได้ทําสําเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทําเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกกิจอันใดที่จะต้องทําเพื่อการให้จิตหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในวินในสีท่าเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะดังนั้นภารกิจของการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ชื่อว่าจบ จบกระบวนการอย่างนี้ละ,ะความเปลินไปเรื่อยๆละความเปลินไปเรื่อยๆละได้เพราะอะไร <P> เพราะเราฟังฟังเกิดปัญญาอ๋อผู้เจ้าให้ทําอย่างนี้ทําอย่างนี้เราทําตามเพราะเราเชื่อกายเชื่อพระบุทธเจ้าดังนั้นถ้าเราเชื่อคนอื่นเราจะมาทําแบบนี้ไหมไม่เราก็ไปทําอย่างอื่นใช่ไหมดังนั้นเราต้องเชื่อผู้เจ้าก่อนใช่ไหมท่านบอกซ้ายต้องซ้ายท่านบอกขวาเราขวาปุ๊บเราทําตามทําตามปุ๊บเราเห็นจริงตามนั้น และการเห็นจริงแบบนี้เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนตัวของเราเองสามารถรู้เองได้โดยไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันไปอย่างเวลาโยมไปดูหมอเนี่ยนะไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าอีกสามเดือนตายยมรู้เองไหมไม่รู้เองอาศัยเชื่อเขาใช่ไหมหรือหมอดูบอกว่าแม้ชาติที่แล้ว เธอไปทํากรรมหนักออกไ้เนี่ยก็อาศัยเชื่อเขาอีกใช่ไหมตัวเองก็ไม่รู้เอง,เองนะหลายๆครั้งที่พระศาสดาเนี่ยจะไม่พยากรถ้าคนที่มาถามนั้นไม่มีความสามารถในการพยากรถ้าเขามาถามอดีตกับพู้เจ้าพู้เจ้าถามว่าแล้วเธอรู้อดีตไหมถ้าไม่รู้พระองค์จะไม่พยากรให้เพราะ การพยากรณ์ของเราจะไม่ยังความพอใจให้กันและกันทั้งสองฝ่ายได้มันอาศัยเชื่อไปฝ่ายเดียวไงแต่ถ้าคนที่มาถามผู้เจ้าเนี่ยรู้อดีตด้วยมีความสามารถผู้เจ้าก็มีความสามารถแล้วมาถามผู้เจ้าผู้เจ้าจะพยากรณให้เอาเช่นหนึ่งกับที่แล้วเธอเป็นช้างอันนี้ก็ย้อน ดูเลยกับที่แล้วตัวเองเป็นช้างไหมเป็นโอ้ผู้เจ้ารู้จริงเถราตัวเองก็รู้นี่เรียกว่าเป็นการยังความพอใจให้การและกันทั้งสองฝ่ายได้นะรู้เป็นปัจจต่างว่าคนนี้รู้จริงคนนี้ก็รู้ว่าคนนี้รู้จริงโยมจะไม่เชื่อแล้วว่าถ้าเรามีข้อประพฤติทางกายอย่างนี้ฉันจะได้โสดาบันพ้นทุกข์ไม่เชื่อเช่นการบูชาไฟการบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นะอ่า สิ่งเหล่านี้นข้อประพฤติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยการก้มกราบกองไฟก้มกราบแผ่นดินการไหว้ทิศการเคารพทิศเยอะมากการเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นพวกบูชาน้ำนในอินเดียเนี่ยจะมีท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เยอะมากผู้เจ้าจะบอกเอาไว้ว่าเนี่ยท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกพราหมณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มีมีทั้งแม่น้ำมีทั้งท่าน้ำนะสมณพราหมณ์ก็เห็นผู้เจ้าเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยเขานึกว่าผู้เจ้าจะไปปรงบาปนะนึกว่าจะไปสงสนานด้วยน้ำเขาถามว่าสมณโคตมะเนี่ยจะไปสงสนานด้วยน้ำเหรอเห็นเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ย <c oughs> ผู้เจ้าบอกว่า ประโยชน์อะไรด้วยน้ําจะทําอะไรกับเราได้นะคนนี้มันไม่รู้จักน้ําโดยความเป็นน้ํามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาตินะไม่รู้จักดินโดยความเป็นดินไม่รู้จักไฟโดยความเป็นไฟลมโดยความเป็นลมอย่างนี้ดังนั้นพระศาสดาเราไม่เคยคิดว่าน้ําจะชําระบาปได้ไฟจะชําระบาปได้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะชำระบาปได้ด้วยการอ้อนวอนด้วยการบูชาถ้าเขายังประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตถึงเขาจะบำเรอไฟเขาก็ยังเป็นคนไม่สะอาดถึงเขาบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เขาก็เป็นคนไม่สะอาดเพราะเขามีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต กายทุจริตมี3อย่างคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวจีทุจริตมีสอย่างคือพูดโกหกคำหยาเพ้อเ้อร์สอเสียนใจทุจริตมีสมอย่างคือ1ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นการมีความพยาบาทการมีมิจฉาทิฏฐิสอย่างนี้เป็นความไม่สะอาดทางใจ ต่อให้บูชาอะไรคนคนนั้นก็ยังเป็นคนไม่สะอาดอยู่ดีนะพระศาสดาจึงเน้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตไม่ให้ทุจริตและตัวนี้เป็นตัวที่พระศาสดาแบ่งว่าเราจะไปเกิดตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปหรือต่ำกว่ามนุษย์ลงมาแบ่งกันที่กุศลกรรมบทสินี้เอง กุศลกรรมบทสินี้ยังถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าอะไรใครทราบเรียกแทนด้วยคำคำเดียวนึกออกไหมเป็นคำที่เราใช้อยู่เป็นปกติเลยรลงเรียกว่าความประพฤติเรียบร้อยดังนั้นเวลาบอกลูกมีความประพฤติเรียบร้อยนะให้เข้าใจว่าต้องสอนลูกให้มีกุศลกรรมบทสินะ พรงเรียกว่าเป็นความประพฤติเรียบร้อย <c oughs> มีความเรียบร้อยทางกายทางวาจาทางใจตัวเนี้น,นรกกํำเนิดเดรัจฉานาเรราาปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอากุศลกรรมบทสถิบมนุษย์และเทวดาจึงปรากฏเพราะกุศลกรรมบท10สิบดังนั้นสัตว์โลกเนี่ยจะเป็นไปตามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุจริตหรือสุจริต สัตว์โลกไม่ได้เป็นไปตามการโดนบันดาลของใครในโลกไม่มีนะตัวเลขจะมาโดนบันดาลเราไม่มีดวงดาวจะมาโดนบันดาลเราไม่มีนะเทพเทวดาองค์ใดจะมาโดนบันดาลให้สัตว์ทั้งหลายดีเลวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพระองค์ปฏิเสธนะนี่ให้เราทราบสัจจความจริง จากพระโอษฐ์ของพระศาสดา <c oughs> ถ้าเทวดาบันดาลแล้วใครบันดาลเทวดาให้ไปนรกกำเนิดเดชานเปรตทิสัยยมไม่คิดบ้างเหรอถ้าเทวดาพรหมบันดาลแล้วใครบันดาลพรหมไปนรกอีกกาที่พระเจ้าตรัสว่าพรหมเทวดาเมื่อตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นพรหมเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันที่เหลือไปอบายทุกติวินิบลนลัตินรก เพราะจะมาเป็นมนุษย์ก็ยากสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏจะได้ความเป็นมนุษย์ทีนั้นเนี่ยยากมากเท่ากับการนานเท่ากับการเกิดของหลงานตัสม,มาสัมพุทธะสักหนึ่งครั้งระหว่างนั้นท่องเที่ยวในไหนท่องเที่ยวในอบายทุกติวินิบาตินรกเสียส่วนมากนี่คือความจริงที่ชาตินี้เราโชคดีได้มาเป็นมนุษย์ แต่ชาติหน้าไม่อาจจะโชคดีได้อย่างนี้บ่อยๆนักนะดังนั้นถ้าเราต้องการจะเลี้ยงอัตภาพของความเป็นมนุษย์หรือว่าตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเนี่ยให้ช่วยสร้างกุศลกรรมบทสิบให้ดีนะหรือถ้าใครเห็นโทษทุกภัยแล้วว่า มีลาบก็เสื่อมลาบมียศก็เสื่อมยศเขาสรรเสริญเดี๋ยวก็มีนินทามีสุขเดี๋ยวก็มีทุกข์ไม่มีใครได้รับสรรเสริญตลอดสุขตลอดนะได้ลาบตลอดไม่มีมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงตลอดเบื่อละอยากจะพ้นความเกิดแก่เจ็บตายก็มาเจริญอานาปานสติมาละนันทิคือความเพลิน มาเสพครบธรรมะพระผู้มีพระภาคเจ้าหนังสืออนาปานสติทำไว้ให้แล้วนะเราจะเห็นหน้าปกเนี่ยเป็นรูปเหมือนเม็ดฝนตกลงมานะก็เ,เอาจากอุปมานะฝุ่นทุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนนี่แหละนะนะอ,อนาปานสตินะ แก้ได้ทุกเรื่องแก้กรรมได้ทุกชนิดอย่าไปหลงเพลินแก้กรรมกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เป็นที่พระองค์ตรัสว่าเป็นคนบอดไร้ไจักขู่มันแก้ไม่ได้จริงดังนั้นถ้าถ้าพวกเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องกรรมอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเรื่องการประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะไม่หลงเพลินไปกับข้อวัดปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลย เพราะจะรู้ว่ามันไม่ได้ผลไม่มีใครอยากไปทำอะไรแล้วมันเสียเปล่าเสียประโยชน์ <c oughs> ทำแล้วต้องมีประโยชน์คนที่เขาบวงสวงเขาก็ต้องคิดหวังประโยชน์อ่ะเพราะคิดเขาคิดว่าไอ้บวงสวงแล้วมันต้องได้ยมรู้อย่างพวกพวกไปถ่ายละครอ,อะไรเนี่ยนะไม่ค่อยหนีเรื่องการบวงสวงเนี่ยนะ และบวงสูงตลอดเลยเนะพราะเขคิดว่าแหมถ้าถ่ายเกิดมันมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเพราะอันนี้แน่เลยเนี่ยนะอันนี้มาแกล้งอันนี้มาแกล้งนะทิฏฐิหรือความเห็นพวกนี้พระองค์บอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมหรือสุขทุกเกิดจากผู้อื่นบันดาลน,นะ มิจฉาทิฏฐินี้ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยมันมีไม่มากก็น,น้อยมันจะหวั่นไหวหวาดเสียวอยู่เอ๊นั่นเดินไปลืมไหว้ตรงนั้นนะมัง้งเล่นเอาก็แล้วนะคือไปปัสสาวะผิดที่เนี่ยบวมเลยเอานานโดนก็แล้วนี่เห็นนะเนี่ยอืมไม่ได้คิดเลยว่าเป็นโรคนะที่ว่าโดนเล่นก็แล้วนะนี่เราก็จะหวั่นไหว พงเรียกว่าความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตนะปุถิชนเป็นธรรมดาเป็นกันหมดนะ <c oughs> สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆจืดไปจางไปหายไปหมดไปเรื่อยๆถ้าเรามาเจริญอาณาปานสติสมาธิมาละนันทิคือความเพลินอย่าลืมว่าละความเพลินในอารมณ์แล้ว ไม่ใช่ไปเพลินเรื่องใหม่ต่อนะต้องกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสติสังวรสำรวมอินทรียเหมือนเต่ามันหดหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใดพระองค์ตรัสว่าพิกุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองนะคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ <c oughs> นี่ที่หลบภัยจากมารที่แท้จริงนะ ส่วนใหญ่เวลาเราสอนลูกหลานเราเนี่ยเราสอนให้เขาห้อยเครื่องรางของขาังบอกลูกจะได้ปลอดอยู่รอดปลอดภัยนะไม่มีใครสอนอย่างถูกต้องเลยว่าลูกตั้งไว้ซึ่งกายยกตาสตินะลูกเข้าปฐมฌานทุติยฌานต,ตัตยฌานจตุฌานให้ได้นะพระาส,สดาตรัสสอนว่าเป็นที่หลบภัยจากมาร อันตรายต่างๆจะทําอันตรายเธอไม่ได้ภัยต่างๆเนี่ยจะไม่มากล่ำกลายเรานี่เราต้องสอนอย่างนี้เยงนะอนตาตมาตั้งแต่เป็นเด็กก็ถูกสอนมาผิดตลอดแหละนะสมัยเด็กเนี่ยเวลาฝันร้ายขึ้นมาเนี่ย <c oughs> ฝันว่ามีคนพาไปนรกโอ้โหนะ วิ่งหนีตื่นขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยอันดับแรกคืออะไรรู้ไหมวิ่งไปคว้าส้อยพระมาก่อนเลยเอามาคล้องไว้นะ,ะเพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้นว่าอ่าอันนี้คุ้มครองได้แต่ถ้าเราสอนลูกเราใหม่ลูกจเจริญอาณาปานสติลูกเราเวลาฝันร้ายตื่นขึ้นมาจะทำอะไรก่อน นั่งสมาธิเจริญอนาปาใช่ไหมคนละเรื่องกันเลยนะ,ะและได้ผลกว่าด้วยเพราะอาจจะมาไปขว้าสร้อยพระของพ่อมาสมัยเด็กนพอฝันลายก็เอามา <c oughs> เอามาห้อยไม่พอนะเอามาวางไว้หัวเตียงมุมสองข้างรอบเลยรอบเตียงเลยนะ พอนอนต่อมาอีกจนได้ไม่รอดเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้นะเนี่ยแต่หลังจากเรามาภาวนาจเจริญอาณาปานสติอาการผีอัมผีข้าวเนี่ยมันหมดไปเลยแต่ก่อนผีอัมเนี่ยขว้าส้อยพระอีกเหมือนกันนะ พอภาวนาเริ่มเป็นดีขึ้นนะผีอำเหรอหมูนอนรู้ลมหายใจเลยมันจะทำอะไรก็ทำไปนะปล่อยวางนะแป๊บเดียวหายนอนหลับยันเช้าไปเลยดังนั้นใครฝันไม่ดีนะผีองค์ผีอำเนี่ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนอนรู้ลมหายใจไป กายคตาสติให้ยมเชื่อว่าไม่ตายแน่นอนผู้เจ้ายกเรื่องให้ฟังว่าระหว่างการลบของเทวดากับอศุรลบกันอยู่พอฝ่ายใดแพ้ฝ่ายที่แพ้จะรีบหนีกลับเข้าสู่ภพของตนแล้วอีกฝ่ายจะทำอันตรายไม่ได้ พระองค์จึงเปรียบว่าถ้าเธอเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายเนี่ยกายยัคตาสติหรือเธอเข้าชานหนึ่งสองสามสี่นี่เป็นที่หลบภัยจากมารมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ดังนั้นโยมห้อยเครื่องรางของขัง,งไว้เนี่ยช่วยไม่ได้นะแต่โยมจเจริญอาณาปานาสติหรือกายยคคตาสติช่วยได้ตามความเห็นใครความเห็นพระศาสดา ผู้เป็นสัพพัญญูเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเราเองนี่แหละดังนั้นเชื่อพ,พระพุทธเจ้าอย่าไปเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาสอนเรื่องการปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆเนี่ยบ้านยมพ่อยมแม่ตมาเองเนี่ยอยู่มาเนี่ยสมัยตมาเด็กๆเนี่ยจำได้เลยยันในปิดรอบเลยประตูหน้าต่างเนี่ยนะอืมเพราะว่าไปดูหมอมาบอกมีคนเขาจะแกล้งเนี่ยนะอ่า จะปล่อยของมาใส่ต้องเอายันไปกั้นไว้เอาเลยนั่งตอกกันแล้วตอกประตูบ้านก็จะมีเหล็กๆงอๆนะเป็นแบบว่าอักขระอะไรก็นะตอกเหล็กเสร็จก็ตอกยันใส่นะเดือนนั้นยันสีแดงเต็มบ้านเลยนะทุกประตูหน้าต่างแล้วเราก็นอนสบายใจร <laughs> อดแล้ว ไม่มีใครทําอันตรายเราได้หารู้ไหมนะเป็นความสบายใจของคนตาบอดนะนะเหมือนที่พระเจ้าบอกกับมาคันธยะเขาเป็นคนบอดไร้จักขุคนตาบอดแต่กําเนิดถูกคขาลงด้วยผ้าขาวเนื้อดีก็เ,เอาผ้าขาวเนื้อดีมาห่มให้ในบอดคนนี้ <c oughs> แต่แท้ที่จริงเป็นผ้าเปื้อนเข่าเปื้อนฝุ่นสกรปรกมากเลย ชายตาบอดก็ห่ผมผ้าเปื้อนขมหาวเปื้อนฝุ่นที่ถูกเขาหลอกลวงเนี่ยว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดีมาตลอดการยาวนานแถมยังไปเป่าประกาศร้องอวดโชว์คนอื่นด้วยว่าเขาเนี่ยกำลังได้ห่มผ้าขาวเนื้อดีนะอืแต่ปรากฏว่าเมื่อมีหมอมาผ่าตัดตาเขาให้ตาดีขึ้นมาพูเจ้าบอกว่า ชายคนนี้ก็เห็นะผ้าที่เขาห่มมามันเป็นผ้าเพื่อนขามาอาเพื่อนฝุ่นสกปรกมากเลยเขาทิ้งทันทีและคิดยังไงกับคนที่เอาของเหล่านั้นมาให้เขายมดูพระสูตรนี้เขาจะพึงเป็นอมิตรเป็นค่าศึกหมามั่นต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้นหรือถึงกลับกับเข้าใจไปเลยว่าควรจะปรงชีวิตเสียด้วยความแค้นว่าท่านผู้จเจริญเอ,อ๋ย เราถูกบุรุษนี้เราถูกบุรุษผู้นี้คดโกงล่อลวงปลอมเทียมเอาด้วยผ้าเนื้อเหลวเปื้อนเข่าเปื้อนฝุ่นเนี่ย <c oughs> ว่านี่ท่านผู้เจริญนี้เป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทินเป็นผ้าสะอาดมานานนักแล้วเราถูกความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น หลอกมาตลอดจนวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเข้าไปแล้วก็ยังทิ้งของเหล่านี้ไม่ลงเห็นไหมทิ้งไม่ลงเชื่อเขาสนิทเลยนี่ยังตาบอดอยู่นะโยมนะ <c oughs> ยังตาบอดอยูอย่อุปมาณนี้สันใดอุปมาก็ฉันนั้นเหมือนกันคือเราแสดงธรรมแก่ท่านว่าเช่นนี้เป็นความไม่มีโรคเช่นนี้เป็นนิพพานดังนี้ ท่านจะพึงรู้จากความไม่มีโลกจะพึงเห็นนิพพานได้ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินความกำหนัดในอุปทานขันทั้งห้าเสียได้พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักขู่ของท่านและความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่าท่านผู้เจริญเอย๋ยนานจริงหนอที่เราถูกจิคตคดโกงล่อลวงปลิ้นปลอกจึงเราเมื่อจะยึดถือก็ยึดถือ เอาแล้วซึ่งรูปเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณนั่นเองเพราะความยึดถือเป็นต้นเหตุพบจึงมีแก่เราเพราะพบเป็นต้นเหตุชาติชราจึงมีแก่เรานี่เห็นไหม <c oughs> แต่พู้เจ้าอุปมาไปลึกกว่านั้นเราไม่ได้เพียงแค่ถูกสมณพราหมณ์เราอื่นหลอกเรากำลังถูกจิตนี้หลอกถูกขันห้าหลอกว่า นี้เป็นของเรานี่ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งดังนั้นชั้นเบื้องต้นเนี่ยคือเดลจานวิชาต่างๆทั้งหลายเนี่ยหรือวัตระของสมณภาพ์เราอื่นเนี่ยโยมต้องละได้ก่อนเลยถึงจะมาเห็นใ้เรื่องการละในขันห้าถ้าโยมยังละตรงนั้นไม่ได้เนี่ยโยมจะละความยึดมั่นในขันห้าได้อย่างไรเพราะมิจฉาทิฏฐิยังละไม่ได้ วิจิกิชา้าศีลปราปรามาดยังละไม่ได้สักกายทิฏฐิยังละไม่ได้ก็ยังเป็นโสดาบันไม่ได้นะแลกโสดาบันกับแลกเครื่องรางของขังโยมตัดใจไปเลยเลิกวันนี้ได้โสดาบันวันนี้นะ,อ,ะ <c oughs> อันนี้ต้องวัดใจกันอาตมาจะ สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยจะเลิกไหว้พวกสงพวกสารอะไรเนี่ยคิดกันอยู่นานนะคิดไปเอาตัดใจว่าตายเป็นตายนะเลิกไหว้ครับรถผ่านในพวกศาลเพียงตาเนี่ยแล้วนะต้องบีบแต่ปิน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 ,ปนเนี่ยนะต้นไม้ใหญ่ต่างๆเนี่ยผูกผ้าสามสมีสมัยนั้นก็จะไป ขับรถไปอะไรอะเส้นทางที่ไปลบบุรีนะมันจะมีแยกไปเพชรบูรณ์นะถ้าโยมขึ้นไปทางลบบุรีมันจะเจอต้นไม้ใหญ่ตันดีรถทุกคันละปลายบีบแตกกันหมดเลยตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นเส้นทางวัดใจอาตมาเลยเอาละวะาคราวเนี้ยจะไม่บีบแต่ตายเป็นตายนะวัดกันไปก็ไม่เป็นอะไรนะแล้วพอครั้งแรกทําได้เอาครั้งที่สองอะลองอีกสักทีว่ายังเสียวๆอยู่ นะลองไปเป็นร้อยครั้งนะยังไม่ตายนะดังนั้นไม่มีอะไรนะสัตว์ไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลกรรมของสัตว์สุขทุกข์ของสัตว์ไม่มีพ <c oughs> ระองค์บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมและกรรมของใครกรรมของสัตว์นั่นแหละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เขากระทำนั่นแหละไม่ใช่คนอื่นทำแล้วเราเสวยผลนะ หรือเราทําแล้วคนอื่นเสวยผลนี่มิจฉาทิฏฐิอีกนะอใครทําใครได้นะอืมดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีผลจริงพระศาสดาบัญญัติผิดแน่นอนเลยหรือบัญญัติไม่ครบอ๋อ่าพระพุทธเจ้าลืมบัญญัติไปแล้วพระภูมิให้ผลสารพระพรมให้ผลต้นไม้ใหญ่ให้ผลอย่างเงี้ยพ่าพุทเจ้าบัญญัติไม่ครบทันทีเลย สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามอำนาจของพระพรมพระภูมิเครื่องรางของขังใช่ไหมเท่ากับผู้เจ้าเนี่ยลืมลืมบัญญัติไว้โอ้ใช่ไหมผู้เจ้าไม่เป็นสัพพัญญูทันทีเลยเห็นไหมนั้นเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าผู้เจ้าสัพพัญญูพอแล้วนะสิ่งที่ท่านบัญญัติเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงสมบูรณ์แล้วนะ